ไก่เคียนี่น่าต้มแดกไก่อะไรวะ
เป็ด
เอาเป็ดเหรอเหมือนไก่งวงเลยเหี้ย
ดังลูกไก่
ลูกไก่ตัวที่มึงชนหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์มันเกิดไวมากครับเขาหลุด เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
ไปดิก็เดินไปดิ กล้องตก ต้องมาถ่ายคลิปส่งงานอาจารย์
อันนี้เป็นวิวครับ
วิวครับอันนี้คือวิววิววิวแม่น้ำ
ครับ หืมมันหีเลย
วิว เหี้ย เอ้ส่งไปอะส่งเลยอ่ะ
กูตัดตัดนะตัดลง
อันนี้ก็เป็นตู้กดอาหารปลานะครับผม
กี่บาท
ยี่สิบนะยี่สิบ
โอ้เกินแพง
โอ้โห
เขาบอกเฉพาะเหรียญสิบ
มีห้าบาท
เฮ้ยทำบุญหน่อยทำบุญหน่อย ส่งงาน
ไม่มีเหรียญสิบ
กูไม่มีกูหยอดใส่น้ำให้มึงแล้ว
แบงค์ยี่สิบอยู่นี่
รีบหยอดครับ
หยอดไหม
ไม่อยากหยอดก็ทุบแค่นั้นเลย
เห็นนี่ไหม วิธีที่เราจะหาไอ้นี่ง่ายสุด
เฮ้ยเร็วหน่อยเร็วหน่อยน้อง เออจะเอาก็เอา โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยใส่ปีว่ะ
นี่ครับ
ไปปลา
เกินเกินเกินไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันยังไม่
ในวัดนะครับในวัด
แม่งแม่งออกมาเลย
ไม่มึงไม่ลองดีๆอย่างเงี้ย
ในวัดนะ
โอ้หมดแล้ว
ยี่สิบก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
เอ้ยมาขอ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 
แม่งแม่งบุญไม่ทำจะขอส่วนบุญจากคนอื่นไอ้เหี้ย
ไม่พอชนไม่ชนไก่
เออกูจะอันนี้ไก่บาปนะ
ตรงมึงมาขอบาปหนา
เพราะไก่มันเกิดเป็นปลาแล้ว
เกือบไก่กับเป็นต้มแล้ว เฮ้ยมึงอย่ามารวมกันตรงเดียวนะเว้ยกูล่วงไม่เอานะ
เขาเขาทำบุญให้ไก่ครับไก่ที่เขาชนไปนะครับ
โอ้โหตีกันเด้อ
มีปลาดุกด้วยไอ้เหี้ย ต้มยำเลย
โคตรเยอะ
โอ้โหยี่สาทีเดียวหมดเลย
เออแล้วลืมถ่ายตอนสาดด้วย เออนั่นแหละ
เอาเพิ่มไหม
ปุ๊บ
นี่ครับคนไม่มีตังค์ก็ทำบุญไม่ได้
ใช่ครับคนไม่มีตังค์ทำบุญไม่ได้
เสียใจ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องตัดใส่ด้วยนะเพลงนี้
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ใส่หน้าซีดำมันคิดออกแล้ว
อยากกลับบ้านเลยอ่ะวันนี้กูมาทำไมเนี่ย
เล่น
อยากกลับบ้าน
อันนี้เป็นกุฏิ เจ้าอาวาสแต่ท่านเสียไปแล้ว
เอามาทำกัน
อย่านะอย่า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 
อย่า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 
อันนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นนะครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
ใช่
จะรู้ว่าเคยมีกระต่ายไม่เหรอ
ใช่เหรอมีกระต่ายเหรอ
กระต่ายกระเต่า
กระต่ายกระต่าย
ดอกแดกดอกแดกอะนะ
เรื่องฝากคุณตัดต่อแม่
ใคร
ไม่นนท์เนี่ยคือแบบว่าเราเดินรอบนี้แล้วเราขึ้นไปข้างบน
ใช่ คือเราเหมือนเราเหมือนมา warm เราเหมือนมา warm กันเฉยๆเว้ย เราซ้อมขึ้นบันไดก่อนนะ
ระวังตกนะ
แต่รู้ประวัติตรงนี้มั้ง
เล่าสิ ไอฟิวเล่าสิฟิว
เดี๋ยวเล่าดิ
กูไม่รู้ครับไปใส่
เราซ้อมขึ้นบันไดก่อนนะ แต่รู้ประวัติตรงนี้มั้ง เล่าสิ ไอฟิวเล่าสิฟิวเล่าดิ
ตัวนี้หรือเปล่าครับ คุณคุณนะ
อันนี้อันนี้เป็นพี่มันครับไม่ใช่ ไม่ใช่น้องมัน
วันนี้ท้องฟ้าสวยมากครับ
ร้อนนะครับ
ถ้าใครไม่อยากขึ้นข้างบนนะ มาตรงเนี้ยก็เห็นแบบวิวสวยๆนิดหน่อยได้ นิดหน่อยต้องพูดว่านิดหน่อย
เห็นแต่ต้นไม้
คือมาตรงนี้ก็ไม่รู้เลยว่า
เราต้องไปไหว้พระนะ เราต้องไปไหว้พระครับ
เราต้องเดินวนมาสามรอบ
มันเหมือน ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือน รูปปั้นอดีตเจ้าวาด วัดพระขาว
นี่ไง
เห็นไหมก็เห็นไหมก็ เนี่ยเห็นไหม
ทางเท้า
ถอดทำส้นตีนเลย อ้าวพนมมือครับ
แล้วก็ถ่ายวนคือถ่ายถ่ายแบบวน
ได้ถอดกุญแจรถมายัง
แต่ของพวกมึงกูไม่รู้กูไม่ได้มองให้
กูอยู่นี่
ไปดูของมึง
ชั่วโมงนึง ชั่วโมงนึงเหรอชั่วโมงชั่วโมงครึ่งมั้งกว่าจะขึ้นไป ถ้าถ้าครูขึ้นไปได้แค่เลยชั่วโมงครึ่งกับสองชั่วโมง
ไม่อยากไปแล้วอยาก อยากกลับบ้านแล้วอะ
ไอ้เชี่ยกูก็บอกให้ขึ้นแค่ชั้นกลางแค่นี้มันก็
เนี่ยกิน เนี่ย
ชั้นโหชั้นกลาง
หนักแล้ว
ไม่วิวมัน
มันมันต้องได้
เออ
ตอนแรกก็ไหว
ได้วิวข้างบนน่ะ
นานๆมาทีมึงต้องขึ้นให้สุดไอ้
หมดแค่นี้กูรู้สึกแปลกๆว่ะ
ดึงเหรอกลัว
มึงปวดท้องเยอะวะ
รู้สึก
เหี้ย
มึงกินอะไรมึงก็ปวดขี้ตลอดเลยนะเพื่อน
เป็นตากล้องนี่มันยากลำบากจริง
สู้ๆสู้ๆต่อไปคุณถือสู้ๆต่อ
ขาไม่ขาไม่ปวดปวดแขน
นะครับ คุณถ่ายติดผมครับผมผมจะฟ้องคุณครับ
กูฟ้องกลับ
เออเขาบอกว่าถ่ายเห็นหน้าคนอื่นอะ
เออใช่
หนัก
ไหนรีวิววัดซิวัดเป็นไง
สวยดีครับสวยดี วัด นี่ดูครับ พื้นขาวเอ้ย ผนังขาว มีสวนของแม่ชีติดไว้หรือเปล่าไปได้หรือเปล่าไม่รู้
ได้
ให้ดูมากมายดูครับต้นไม้
เช่นนี้เป็นต้น เนี่ย เนี่ยเช่นนี้เป็นต้นเลยสัตว์มากมาย
อันนี้คือวรนุช
เฮียแม่งทุเรศอะ
ห้องน้ำไงไงมันทำไง
เนี่ยแหละคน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 บาปหนามาวัดนะคะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยเลยค่ะ
นอนห้องน้ำไงนอน
ไม่เป็นไรเพื่อนผมพูดออกมาละ มันจะเป็นเหม็นหน่อยก็เถอะ มันก็แค่ขี้เป็ดขี้ไก่
เฮ้ยคุยกับกล้องหันมามองกล้องได้สิก็มึงอะ
เรื่องของผม เรื่องของผมอีกแหละ
มึงมึงกูไม่ถามว่า
เออ
ตั้งแต่เรามาที่เนี่ยเราพูดถึง ชื่อวัดยังวะ
ยัง
แต่กูถ่ายหน้ารูปไปแล้วใช่
เราก็ขึ้นกันอยู่แค่ไม่กี่คนสี่คน
ขึ้นแล้วรอกูหน่อยก็ดีนะ เป็นเลย ขึ้นแล้วรอกูหน่อยก็ดี
วัดอีกรอบหนึ่ง
เออนี่ไงให้ดูคลิปวัดอะ
ส่ง ส่งพวกสักกลินขึ้นขึ้นอันนี้นะ ขึ้นไปหาพระ ให้มันชำระล้างบาปกันซะมั่ง
หลังเข้าวัดก็บาป
แค่เข้าแค่เข้าวัดก็บาปแล้วครับ นี่นี่เลยครับตัวนี้เลยครับ เข้าวัดก็บาปแล้วครับเนี่ย
เข้าวัดเข้าวัดทีเดียว
เข้าวัดเข้าบาร์ไม่พอชนไก่ด้วย
ทั้งเตะอันนั้น
บ๊ายบาย ดิฉันจะกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
ก่อนมึงมีคนเสียสละกลับกลับบ้านแล้วคนหนึ่งเนื่องจากเวลาที่กำหนดไว้ ส่วนพวกเราชายฉกรรจ์
เราต้องขึ้นข้างบนนะครับ
ทั้ง สามเศษสามส่วนหนึ่ง ขึ้นเหรอ ใช่เราต้องขึ้น
อ้าวไอฟิลมันสอนเกินนะ
ใช่ด้วยนะใช่คือมันเป็นแค่ตากล้อง
มีน้ำเปล่าอยู่อีกขวดนึงไม่ตายหรอก
ขึ้นเหรอ
ตอนลงน่าจะกลิ้งลงมา
ประมาณนั้น
ตาย
แค่นี้แค่แค่นี้ก็ปวดขา
เออแค่นี้ก็ปวดขาได้แค่นี้
อันนี้ครับเราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ
บันไดนี้นะครับ
อ๋อแค่นี้ มันได้ปรับเซียน นี่คือแค่ขั้นเริ่มต้น
เดี๋ยว
แต่ถ้าเราจะขึ้นแล้วเราแบบขึ้นไปไม่สุดอ่ะเราก็ไม่มีบุญ
ไม่ไม่น่าไม่มีบุตรครับไม่ไม่มีแรงมากกว่า
เหนื่อยแล้ววะเนี่ย
หรือจะต่อ อี พี สองไปมาวันหลัง มันเป็น
เอ้ยเอาวันเดียวให้จบเลย
วันนี้ให้จบไปเลย
เป็นภูเขาปราบเซียน
มาเมื่อสองว่าไม่มีใครอยากขึ้น
อี พี สองไว้ถ่ายที่อื่นเถอะ อันนี้เพิ่งเริ่ม
โอ้
อี พี หนึ่ง
นี่ครับ ผมบอกแล้วครับศาลาสองผมจองตอนพักก็มีวิวให้ชมว้าว นี่นะครับขึ้นมาแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ขึ้นมารู้สึกดีแต่